สวัสดีครับทุกคนนะฮะคำเตือนนะครับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไม่รับประกันผลกำไรหรือว่าผลลัพธ์ใดๆทั้งสิ้นตลาดทองแล้วก็ Forex CFD เนี่ยมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดศึกษาแล้วก็ใช้ความเสี่ยงนะครับของเพื่อนๆเองนะครับก่อนเทรดทุกครั้งที่สำคัญคือนะครับคลิปนี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษานะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้นะครับพบกับผมโค้ชเจเช่นเคยวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของนะครับพื้นฐานการเทรดนะครับหรือว่า Market Structure นะครับสำหรับการเทรด SMC นะครับการเทรด SMC หรือว่าการเทรดด้วยนะครับรูปแบบตามนะครับรายใหญ่หรือว่าตัว Smart Money Concept เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะระบุโครงสร้างนะครับนะอย่างแรกเลยก็คือนะครับให้เพื่อนๆดูภาพรวม Time Frame 1 ชั่วโมงหรือว่า H1 กันก่อน นะครับ H1 เนี่ยเราจะใช้เพื่อดูโครงสร้างของกราฟนะครับเสียงลมอาจจะพัดใส่กระจกแรงนิดหนึ่งนะ H1 เนี่ยเราจะใช้นะครับสำหรับดูโครงสร้างของกราฟกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับให้เพื่อนๆในการ Day Trade เนี่ยดูกรอบใหญ่นะ H1 นะครับอย่าไปดูกรอบ 5 นาทีหรือว่า 15 นาทีนะครับอย่างแรกเลยดูอย่างนี้ครับดูกว้างๆก่อนเลยนะครับภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง 1 มีการสร้างเรียกว่า High นะครับหรือว่า Low นะครับหรือว่ากรอบสวิงราคาเนี่ยเกิน2 High 2 Low ไหมนะครับเวลาเราดูนะถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเป็นขาขึ้นต้องมีนะครับ2 High 2 Low เสมอนะถึงจะเรียกว่าเป็นขาขึ้นแข็งแรงหรือว่ามีโมเมนตัมชัดเจน นะครับยกตัวอย่างเช่นด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับตรงนี้ซ้ายมือผมเนี่ยนะครับนะ ตรงนี้เรียกว่าเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่า มี1คือ High ที่สูงขึ้นนะมี Low ที่ สูงขึ้นกว่าครั้งก่อนหน้าเห็นไหมครับHigh 1 High 2นะครับแบบนี้ นะโครงสร้างอย่างเงี้ยถือว่ามีความชัดเจนแต่ถ้าเมื่อไหร่โครงสร้างนะครับถูกทำลายนะครับพูดง่ายๆคือมีการ break low ลงมา break low ที่เป็น low 2เนี่ยที่ยกขึ้นเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าสูญเสียโครงสร้างแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น จุดนี้เป็นจุดที่มีการ break out เห็นไหมครับบริเวณนี้ 4,000 นะครับ99 4,100 แนวนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียกว่าเป็นจุดที่กราฟเนี่ยเสียโครงสร้าง นะครับและมีการเบรกลงมาเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตาม Smart Money Concept เนี่ยหรือว่ามีการ break low เนี่ย นะครับทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเรียกว่าเป็นการเสียโครงสร้างของการปรับตัวขึ้นอันนี้คือการมองนะครับภาพรวมนะครับทีนี้แล้วถ้าเป็นขานะครับเรียกว่าเป็นขาลงล่ะ ขาลงก็ตรงกันข้ามกันเลยนะครับมีการสร้าง low หรือว่า high เนี่ยที่ต่ำลงมากกว่า2ครั้งเช่น1นะครับนะ แล้วก็2นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นะ อย่างนี้เราเรียกว่าโครงสร้างขาลงนะครับเพราะอะไรครับมี 1 high นะครับ2 high นะแล้วก็1 low นะครับ2 low ที่ต่ำลงนะแต่ถ้ากราฟจะเสียโครงสร้างเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะตัวกราฟเนี่ยอาจจะต้องเบรกแล้วก็ยืนเหนือ high ก่อนหน้าที่เป็น lower high ให้ได้ พูดง่ายๆตอนนี้ถ้ามองดูกราฟนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟทองเนี่ย นะ H1 เนี่ยนะครับมีการยกตัวขึ้นมาใกล้บริเวณ lower high ก่อนหน้านะครับซึ่งก็คือ บริเวณนี้เห็นไหมที่โซน 4,110 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเราเรียกว่า lower high นะครับเพราะโครงสร้างในการปรับตัวลงของเขาเนี่ย นะมาบริเวณนี้ นะครับมีการสร้าง นะครับ low แล้วก็ high ต่ำลงมาเนี่ยนี่คือกรอบของเขา นะครับนี่ lower low อยู่ตรงนี้ นะอันนี้ low ที่3นะครับทีนี้ถัดมาเนี่ยหากกราฟเคลียร์โครงสร้างการปรับตัวลงได้นะครับเราก็จะเริ่ม มองฝั่ง buy นะเช่นณตอนนี้เนี่ยกราฟขึ้นมาแล้วจอแล้วเห็นไหมครับ นะเห็นไหม ถ้าเกิดว่ายืนเหนือบริเวณ lower high ก่อนหน้าได้นี่ถือว่าชัดเจนเรื่องของการไปต่อของกราฟนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆกว่าเดิมครับ ใกล้กว่าเดิมเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมี low ที่ยกขึ้นไหมมี high ที่สูงขึ้นหรือเปล่านะครับณตอนนี้มี low แล้วก็ high สูงขึ้นในกรอบ time frame H1 เนี่ย นะครับกี่ครั้งครับ มองดูเลยครับด้วยสายตาเปล่าๆของเพื่อนเลยนะครับมี low นะครับนะ มี low ที่ยกขึ้น1ครั้งนะครับ2นะครับนะนี่นะครับนะ low นะครับ low 2แล้วนะ high 2ถามว่าเบรกโครงสร้างขาลงก่อนหน้าหรือยัง ยังไม่ได้หลุดนะครับ lower high ก่อนหน้าขึ้นไปนะถ้าหลุดขึ้นไปถือว่าชัดเจนเลยนะอาจจะต้องรอเรื่องของ retest นะครับแล้ว follow ตามแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรียกว่ามีการสร้าง low แล้วก็ high สูงขึ้นเนี่ยนะครับ2 low แล้วนะครับนะ นะครับ2 low แล้วถ้านับจาก low นะที่ยกขึ้นเนี่ยนะครับนะอันนี้ต่ำสุดนะครับนะ ทีนี้มีการยก low ขึ้น2 low มี high 1 high 2ที่สูงกว่า high ก่อนหน้า นะครับนะที่เป็นเรื่องของการปรับฐานขึ้นมานะแต่ว่ายังไม่ได้สูงกว่า high ของนะครับ เรียกว่า ในช่วงที่เขาปรับตัวลง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเทรดเนี่ยเราจะมองโครงสร้างอย่างนี้ถ้าเคลียร์โครงสร้างฝั่งขาลงได้ที่ปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับที่เป็นแบบ สร้าง low แล้วก็ high ต่ำลงมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าเคลียร์โครงสร้างได้ก็มองเรื่องของการไปต่อชัดเจนเลยย่อ buy อย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้ ในการเทรดเราจะรอเวลาเราเจอการ break high เนี่ยเพื่อทำ high 2เนี่ย นะครับเพื่อนๆต้องรอเรื่องของการ retest ด้วยเช่น ในจังหวะของการ break out หรือว่าเพิ่งจะ break เนี่ยเราเรียกว่าเป็นช่วงที่เริ่มมีโมเมนตัมชัดเจนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเจอจังหวะที่กราฟเพิ่งจะ break out อย่าเพิ่งรีบ buy ตามนะครับต้องรอเขาย่อลงมาก่อน นะครับเรียกว่าเป็นการเกิด BOS หรือว่า break of structure นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอเขาย่อลงมา test นะแล้วก็เริ่มวางไม้ buy กันนะครับในกรอบ 1 ชั่วโมงเราจะดูโครงสร้างก่อนแบบนี้ ทีนี้เราถึงจะเข้าไปดูในกรอบ 30 นาทีเพื่อหา entry ในการเทรด นะครับ entry ก็คืออะไร entry ก็คือจังหวะนะครับเราจะเข้าไปจับจังหวะในการเข้าไม้หรือว่าเข้าเทรดทีหนึ่ง นะครับเราเจอเรื่องของการ break high แล้วนะเบรกโครงสร้างเนี่ยเห็นไหมเขาปวนเปลี่ยนอยู่แต่ว่า low เป็นไง low ยกสูงขึ้นเห็นไหมครับมี2 low แล้วมี1 high อันนี้ high ที่ 2 ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าเห็นไหมครับ เพราะนั้นกราฟที่เพิ่งจะ break out แบบนี้นะครับอย่างแรก เวลาคนเทรด SMC หรือว่าเทรดตาม Smart Money Concept เนี่ยคนจะเข้า buy เมื่อย่อ test ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเข้า buy เมื่อย่อ test เนี่ยบริเวณแนวรับเนี่ยโอกาสที่จะเบี่ยงลงมาเนี่ยมีอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ buy แนวรับเลยเนี่ยโอกาสโดนลากมันมีครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีควร buy บริเวณกรอบที่เป็นแนว demand นะครับจะช่วยลดโอกาสโดนลากได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะใช้นะครับตัว Fibo นะจับจังหวะในการเข้าเทรดเช่นวันนี้ที่กราฟเพิ่งจะ break out เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้การกาง Fibo ครับจาก low ไปหา high หน่อยนะครับว่าแนว Fibo ที่เป็นแนวแข็งๆเนี่ยอยู่ตรงไหน อย่างเช่นณตอนนี้เนี่ยกรอบ 60.8 เนี่ยอยู่ที่โซนนะครับ 4,071 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตัวนี้อาจจะเป็นไม้ที่เราควรจะเป็นไม้หลัก นะในการวางไม้ในการเทรดนะครับ 60.8 นะก็จะแข็งหน่อยนะเพราะฉะนั้นการ buy เลยเนี่ยโอกาสโดนลากมันมีนะครับและอย่าลืมดูว่า โซนที่เป็น FVG หรือว่า Fair Value Gap เนี่ยมีไหมนะครับไปดูในกรอบ 15 นาทีหน่อย นะครับ จริงๆ buy ได้ตั้งแต่ 38.2 นะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่จะโดนลากมากกว่า เพราะฉะนั้นไม้แรกเนี่ยควรจะลดขนาด lot size ลงหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะ buy นะแนวรับแรก 38.2 นะครับแนวที่ 2 ซึ่งแข็งกว่าเนี่ยจะอยู่ที่ 60.8 นะครับตรงนี้ นะครับทีนี้ถ้าอยากได้จังหวะที่ดีขึ้นควรไปดูว่ามี FVG หรือเปล่านะครับซึ่ง จากกราฟตอนนี้ FVG มีไหมฮะ FVG เนี่ยอยู่ที่โซนนี้นะกรอบ 15 นาทีนะครับนะก็อย่างแรกให้เพื่อนๆดูว่าหลังเกิด BOS เนี่ยมี FVG หรือว่ามี Fair Value Gap เกิดขึ้นไหมแนวที่เป็นแนว Fibo นะครับ มี Bullish Engulfing มี Doji นะครับนะมี Morning Star Doji นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ ก็อาจจะเป็นแผน buy นะครับเมื่อย่อลงมานะครับแต่ถ้าให้ดีควรรอย่อเข้าที่ Fibo นะเวลากาง Fibo นะครับเจอ breakout เนี่ยให้ลากจาก low นะครับไปหา high นะถ้าเป็นขาขึ้นอย่างนี้นะครับส่วนถ้าเป็นขาลงนะครับยกตัวอย่างเช่น จังหวะที่เบรกเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยลากจากนะครับ high ไปหา low แล้วรอเด้ง เช่นจังหวะเนี้ยที่กราฟเนี่ย break low ลงมาเห็นไหมครับ break low เนี่ยเพื่อนๆกาง Fibo เลยจาก high ดึงลงมาหา low ครับเมื่อเขาเด้งขึ้นไป test นะเปิด sell ที่แนวแรกคือแนวต้าน 38.2 แนวที่ 2 คือ 61.8 มันจะมีอยู่ 2 แนวเห็นไหมครับ ที่เป็นแนวต้านนะถ้าไม่ผ่านก็ปรับตัวลงนะครับไม้ sell ไม้แรกตรงนี้เห็นไหมเขายกขึ้นไปแล้วเขาไม่ผ่านแล้วเขาก็ทิ้งตัวลงเลยเพราะฉะนั้นขา buy เหมือนกันครับ ขา buy เหมือนกันนะ ขา buy เหมือนกันนะครับอย่างแรกกราฟเพิ่งจะเบรกอย่าเพิ่งรีบ buy ตามให้รอย่อนะครับแนวแรก 38.2 จะอยู่ที่ราคา 4080 นะครับถึง 4078 ตรงนี้เป็นแนวแรก นะครับส่วนถ้าหลุดโครงสร้างดูยังไงสำหรับไม้ buy ที่เรารอย่อ buy เนี่ยถ้าหลุดโครงสร้างเวลาเรารอย่อ buy ใช่ไหมจังหวะที่กราฟเนี่ยเอ้ยโค้ชเจมันเปลี่ยนโครงสร้างหรือยังมันจะลงหรือยังถ้านะครับกราฟจะลงเนี่ยดูไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยมีการ break หลุด low นะครับที่เขายกขึ้นมาก่อนหน้าไหมถ้ามีการปรับตัวลงมาแล้วหลุด low ที่ปรับตัวนะครับขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ย low เนี่ย นะครับหมายความว่าเสียโครงสร้างการปรับตัวขึ้นแล้วอันนี้ควรออกจากฝั่ง buy นะเพราะเราไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยจะเบรกลงเลยไหมหรือว่าจะลงยาวหรือมากหรือเปล่าเพราะในการ break low ลงได้เนี่ยเท่ากับว่าเป็นการสร้าง lower low นะครับนะที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมีสูงแต่ถ้าลงมายังไม่ต่ำกว่า low ไว้นะครับมีโอกาสยกขึ้นได้อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดีนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอจังหวะ buy ไปแล้วเนี่ยติดไม้ทำยังไงนะครับดูว่ากราฟเนี่ย break low ไหมถ้าหลุด low ก่อนหน้าได้ ร่วงแน่นะครับเพราะนั้นเนี่ยควรออกจากฝั่ง buy นะครับแล้วก็มองไปฝั่ง นะครับหาจังหวะเด้ง test และ follow ตามนะครับนะ สำหรับคลิปแรกนะครับ EP ที่1นะครับนะการเทรดแบบ SMC นะครับพื้นฐานนะครับการเทรดตามรายใหญ่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับถ้าอยากติดตาม EP ที่2ถึง EP ที่10นะครับฝากแชร์ไลฟ์นี้ฝากแชร์คลิปนี้ให้ถึง100แชร์ไปเลยนะครับซีรีส์นี้จะมีทั้งหมด10 EP นะครับในเรื่องของพื้นฐานการเทรดตามรายใหญ่ผมตั้งใจว่าจะทำลงเพจนะครับเน้นไปที่ความรู้ในการเทรดเพื่อให้ทุกคนเทรดเองได้ด้วยตัวเองนะครับฝากแชร์คลิปนี้ให้ทีนะครับถ้าครบ100คลิปแล้ว100แชร์แล้วผมจะลงคลิปที่2ครับไปถึงคลิปที่10นะครับลงนะครับคลิปไปเลยนะฝากกดแชร์ให้ทีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ